สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้ในงานปักผ้าด้วยมือสำหรับมือใหม่นะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของงานปักผ้าด้วยมือค่ะ อุปกรณ์พื้นฐานก็มีทั้งหมด หก อย่างดังรูปนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายทีละอย่างนะคะ ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือผ้าสำหรับปักค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผ้าทุกชนิดสามารถนำมาใช้ในงานปักได้ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำผ้าที่มีลักษณะเนื้อหนาปานกลางนะคะ ไม่บางหรือหนาจนเกินไป มีตาผ้าที่กว้างสม่ำเสมออย่างนี้นะคะ สำหรับผ้าประเภทแรกที่แนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือผ้าลินินค่ะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นผ้าทอจากเส้นใยธรรมชาติ ซึ่งเหมาะแก่งานปักนะคะ มีข้อเสียอย่างเดียวนะคะ นั่นก็คือ อ่า มีราคาที่สูง ส่วนต่อมานะคะ นี่ก็คือผ้าดิบนะคะ เป็นผ้าที่แนะนำสำหรับนักปักมือใหม่ ที่ต้องการจะหัดปักเฉยๆนะคะ ผ้าดิบจะมีราคาถูกกว่าผ้าลินินมากนะคะ แต่ว่าก็มีตาของผ้าที่เหมาะแก่งานปักผ้าเหมือนกัน ลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะคะ ผ้าประเภทที่สามที่แนะนำนะคะ นั่นก็คือผ้าแคนวาสค่ะ ที่หยิบมานี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือสีดำ มีความหนากว่าผ้าลินินแล้วก็ผ้าคอตตอนนะคะ มีตาผ้าที่เหมาะแก่งานปักนะคะ ผ้าแคนวาสนี้เหมาะแก่การนำไปใช้ในพวกอุปกรณ์ของการตัดกระเป๋าเป็นต้นนะคะ นี่ก็เป็นสามชนิดที่แนะนำนะคะ อุปกรณ์อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือไหมปักค่ะ ไหมปักจริงๆแล้วมีด้วยกันหลายชนิดนะคะ แต่ที่นิยมในไทยเห็นจะมีสองแบบนะคะ นั่นก็คือไหมปักเบอร์ห้าและไหมปักเบอร์ยี่สิบห้า ในตัวอย่างนี้นะคะ เป็นไหมปักเบอร์ยี่สิบห้า มีข้อแตกต่างจากไหมปักเบอร์ห้าตรงที่ไหมปักเบอร์ห้าจะเป็นไหมเส้นเดียวนะคะ ส่วนไหมปักเบอร์ยี่สิบห้าจะเกิดจากการรวมกันของไหมปักเส้นเล็กๆหกเส้นนะคะ ผู้ปักสามารถแบ่งไหมเส้นเล็กๆนี้ออกไปปักได้ในแต่ละครั้งนะคะ หรือว่าจะปักทีเดียวทั้งหกเส้นเลยก็ได้ สิ่งที่ควรระวังในการเลือกไหมปักนะคะ นั่นก็คือสีค่ะ เพราะว่าชาร์ตสีของแต่ละบริษัทนี้มีสีไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นควรที่จะระวังในเรื่องนี้ให้ดีค่ะ อุปกรณ์อย่างที่สามนะคะ นั่นก็คือสะดึงค่ะ จริงๆสะดึงนะคะ มีด้วยกันสองประเภทนะคะ นั่นก็คือสะดึงที่ใช้ในงานปักจักร และก็สะดึงที่ใช้ในงานปักมือนะคะ อย่างในตัวอย่างนี้เป็นสะดึงที่ใช้ในงานปักมือ จะมีลักษณะประมาณนี้ ซึ่งสะดึงชนิดนี้ชนิดปักมือนะคะ จะมี วัสดุหลายชนิดนะคะ อย่างในตัวอย่างนี้เป็นพลาสติก อาจจะมีเป็น เป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็กก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับเลือกการการเลือกใช้งานนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ๆ อาจจะลองด้วยพลาสติกก่อนก็ได้ค่ะ ก็จะมีราคาถูก ถ้าเป็นไม้ก็จะมีราคาสูงขึ้น ถ้าเป็นเหล็กก็จะมีราคาแพงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ จะใช้ในงานปักหรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าความถนัดของแต่ละคน อุปกรณ์อย่างที่สี่นะคะ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือเข็มปักค่ะ อืม อย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเข็มในการปักผ้านี้นะคะ สามารถใช้เข็มเย็บผ้าทั่วไปได้ค่ะ แต่ควรที่จะเลือก เข็มปักให้มีขนาดสอดคล้องกับไหมปักนะคะ และควรเลือกให้มีขนาดเหมาะสมกับตาของผ้าด้วย ลักษณะของเข็มปักนะคะ ควรจะมีหัวเข็มปัก ที่ใหญ่พอที่จะสอดไหมปักได้นะคะ เพื่อที่ เวลา ใช้ปักลงบนผ้าจะได้สะดวกในการดึงออกนะคะ นี่ค่ะ สำหรับอุปกรณ์อย่างที่ห้านะคะ นั่นก็คือปากกาเขียนผ้าค่ะ ถ้าเลือกปากกาเขียนผ้านะคะ แบบเมจิกควรที่จะเป็นชนิดที่สามารถล้างออกได้นะคะ หรือละลายน้ำนะคะ อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีนะคะ สามารถใช้เป็นดินสอเขียนผ้าได้ เป็นสีอย่างนี้นะคะ หรือถ้ายังไม่มีอีกก็สามารถใช้ดินสอธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเขียนได้ แต่ควรจะระวังเรื่องความเข้มของ ปากกาที่จะนำมาใช้เขียนนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะปักผ้าได้ไม่มิดหมด อาจจะทำให้ชิ้นงานไม่สวยงามค่ะ สำหรับอุปกรณ์สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือกรรไกรตัดผ้าหรือว่าที่ตัดผ้านะคะ ในงานปักนะคะ สามารถใช้กรรไกรธรรมดาทั่วไปเนี่ยค่ะ ตัดไหมได้ แต่ถ้าเกิด ต้องทำงานในที่แคบหรือว่าต้องตัดไหมในระยะประชันชิดนะคะ ควรที่จะเลือกกรรไกรหรือที่ตัดผ้าที่มีขนาดเล็กค่ะ เพื่อไม่ให้ไปโดนชิ้นงานส่วนอื่นๆนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์พื้นฐานทั้งหมด หก อย่างสำหรับงานปักผ้าด้วยมือนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมสำหรับคลิปแรกของเรานะคะ ถ้าต้องการติชมยังไงสามารถเพิ่มได้ในคอมเมนต์นะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ